นักร้องรู้ไหมคะ ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร นักร้องคะ นักร้องฟังปออยู่หรือเปล่าคะ
เดี๋ยว คุณลงไปรอผมที่รถก่อนนะ นะนะลงไปก่อนเดี๋ยวตามไป ไอ้พีมล่ะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
อย่ามายุ่งกับฉัน
อืม เห็นผลงานของคุณไหมล่ะ พวกเราเคยมีความสุขสนุกด้วยกัน แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะ
ไม่ใช่พวกเรา ฉันกับพีมไม่เคยมีความสุขด้วยเลย
คุณเลยต้องให้พวกเรามีความทุกข์ไปด้วยงั้นเหรอ คุณทนดูเพื่อนรักบ้านแตกไปต่อหน้าต่อตาได้ลงคองั้นเหรอ นี่คุณเป็นเพื่อนภาษาอะไรอะ ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะคุณกรอง ไปจากพีมซะ คุณกรอง
เสร็จหรือยังคุณ
ฉันกำลังชั่งใจว่าฉันจะใส่มันดีหรือเปล่า นี่คือกำลังใจสุดท้าย ที่ฉันยังมีเหลืออยู่
ผมไปรอที่รถนะ อาจารย์คะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าสาวของครูสวยที่สุดเลยจ้ะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ ศิษย์เก่าอาจารย์มากันเพียบเลยล่ะค่ะ
เหรอจ๊ะอยากเจอจังเลยไม่รู้เป็นไงกันบ้างนะ
เออเดี๋ยวค่ะอาจารย์ถ่ายรูปกันก่อนนะคะ
มัวแต่กินอยู่นั่นแหละ ดูซิว่าใครมาในงาน
ใครเหรอ
สุดปลื้มของเธอเลยล่ะ
ใครอะ อ๋อ อ๋ออ๋อตายแล้ว เขามาด้วยเหรอตายแล้วเขาเป็นญาติฝ่ายไหนกันเนี่ย
เป็นญาติฝ่ายไหนก็ไม่สำคัญหรอกนะ แต่ว่า เขาน่าสงสารมากเลยเมียตายเลยต้องออกงานคนเดียว
โอ้ตายแล้วไปเป็นเพื่อนคุยกับเขาดีกว่าเขาคงจะเหงา
เฮ้ยรอด้วยสิ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะท่านค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
จารีค่ะ
อ๋อครับครับ
สมัยสวัสดิ์ค่ะท่าน
อ๋อครับสวัสดีครับ เออว่า
อืมแต่จริงท่านดูดีกว่าในหนังสือพิมพ์ตั้งเยอะนะคะ
ฉันจะไปคุยกับลูกศิษย์นะคะคุณรอแถวนี้ก็ได้ เดี๋ยวกลับจะมาหา
น้องวรรณรีใช่ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คุณพนารายณ์
ตายจำเกือบไม่ได้เลย เราไม่ได้เจอกันนานแล้วนะจ๊ะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าจะได้เป็นอาจารย์ใหญ่เร็วๆนี้ พี่ดีใจด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ มีอะไรเหรอคะ
ขอโทษด้วยนะจ๊ะเสียมารยาทไปหน่อย พี่นึกว่าน้องกลองเขาจะซื้อสร้อยไปฝากใครที่ไหน ที่แท้ก็ซื้อมาฝากน้องวันนี่เอง
สร้อยอะไรคะ
ก็สร้อยที่น้องวันใส่อยู่ไงจ๊ะ เพื่อนพี่เขาฝากขาย น้องกลองเห็นเขาก็ถูกอกถูกใจ บอกว่าจะซื้อไปฝากเพื่อน ถ้าพี่รู้ว่าซื้อให้น้องวันเนี่ย พี่จะให้เพื่อนและใครอีก
โลกของฉันมีแต่เธอ